สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ <laughs> ก็สิมานั่งเว้าจ้อยๆกินข้าวไปนำเว้าไปนำพี่น้องจ๋าขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะเด้อ ค่ะขอบคุณขอบบุญหลายๆทุกๆกำลังแรงใจทุกเม่นทุกแชร์ทุกติดตามนะคะเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายลินนะเด้อค่ะเด้อสิได้ติดตาม คลิปต่อๆไปของยายลินใดเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อยายลินอาจสิตอบคอมเมนต์ช้าแหน่จักหน่อยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะบางเทื่องานกะยุ่งหลังปีใหม่มานี่งานค่อนข้างยุ่งเรายายลินกะยุ่งเรื่อง หาที่อยู่อาศัยใหม่หาข้อมูลต่างๆ เพื่อได้เพื่อเสียนำเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายลินก็สิกินไปนำเว้าไปนำถึงเรื่องเล่าวต่างๆซึ่ง เท่าที่ยายลินอ่านคอมเมนต์มายายลินก็ได้กำลังแรงใจจากพี่จากน้องหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆแล้วก็มีหลายๆคอมเมนต์เพิ่นถามมาว่า ลูกสาวของยายลินอายุเท่าใดไปไสคือบ่ค่อยเห็นอันลงคลิปกับแม่บ่ค่อยเห็นออกคลิปว่าซั่น ยายลินก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า <laughs> ลูกยายลินเล่าใหญ่แล้วพี่น้องอายุ20แล้วค่ะ ยายลินบ่ค่อยได้ถ่ายรูปกับลูกดอกเวลาสิอัดคลิปอัดหยังก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนพี่น้อง ลูกยายลินเล่าเป็นคน เด็กสมัยใหม่เนาะค่ะเนาะเขาเป็นคนค่อนข้าง มีความเป็นส่วนตัวสูงพี่น้องจ้ะ เวลาลูกพาไปกินข้าวกินหยังสิถ่ายรูปถ่ายหยังก็ต้องถามเขาก่อนจังซี่นะซึ่งเวลายายลินอัดคลิป ถ้าใส่เวลาอยู่กับลูกยายลินก็สิให้เวลากับลูกเต็มที่นะคะยายลินก็สิบ่ค่อยอัดคลิปซึ่งมีลูกอยู่ในวงจรชีวิตของเฮานำพี่น้อง เขาใหญ่แล้ว เฮ็ดหยังก็ต้องถามลูกนำ เขาเฮ็ดงานซุมื้อพี่น้องจ๋า ยายลินกินข้าวก่อนลูก แทบจะซุมื้อนะคะ เพราะว่า กว่าลูกของยายลิน สิเลิกงานกลับมาฮอดบ้านก็เกือบ1 ทุ่มพี่น้อง1 ทุ่มเนี่ยยายลินขึ้นบ้าน ขึ้นบ่อนนอนแล้วไปนอนเบิ่ง YouTube เพื่อนๆนอนเบิ่งคลิปเพื่อนๆอยู่เทิงบ่อนนอนแล้วเพราะว่ามันหนาว สวนก็เฮ็ดอีหยังบ่ได้ช่วงนี้ ดังนั้นแล้วช่วงหน้าหนาวนี่ยายลินสิเป็นบักหอยเขาไงพี่น้องจ๋ากินข้าวกินน้ำแต่งแนวกินไว้ให้ลูกแล้วๆก็สิขึ้นไปเทิงที่นอน ไปเอนหลัง พักผ่อนหย่อนใจ รับชมคลิปเพื่อนๆแน่หรือก็ตอบคอมเมนต์ของ พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนแน่ค่ะ หรือว่ามีการจัดการแนวใดต่างๆยายลินก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเวลานอนของยายลินอยู่ราวๆ 3 ทุ่ม แต่คันเมื่อใดเมื่อยคักหลายทุ่มครึ่งยายลินสลบแล้วพี่น้องจ๋าหลับคา iPad นี่ <laughs> หลับคา iPad แบบนี้ละ <laughs> จอดำปื๊ด <laughs> ตื่นเช้ามาจักแม่นยัง <laughs> ค่ะ ลูกสาวของยายลินเราอายุ 20เราเฮ็ดงาน พี่น้องจ๋า เฮ็ดงานพอได้มาซอยค่าเช่าแม่ แต่ว่านางก็เรียนไปนำ ปีนี้เป็นปีใหม่เข้ามาเนี่ย อายุนางก็เข้า 21 เรทกัน อัตราค่าจ้างเนาะค่ะเนาะ อัตราค่าจ้างอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ย เพิ่นก็สิขึ้นไปตามอายุพี่น้อง ค่ะ ถึงแม้นว่าลูกเฮาสิใหญ่อายุ 20 อัตราค่าจ้างก็บ่ได้อยู่ตามอันอายุของคนใหญ่นะคะ ในประเทศอังกฤษนี่ ตั้งแต่เด็กน้อยอายุ 16 17 ขึ้นไปนี่ จนฮอด 20 นี่ เขาสิมีเรทค่าจ้างแตกต่างกันนะคะ บ่ได้คือบ้านเฮา แต่ว่าบ้านเฮาเป็นจั่งใดยายลินก็บ่รู้มันโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ อัตราค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำบ้านเฮาอายุ มีการแบ่งแยกอายุบ่ในปัจจุบันนี้ คันผู้ใดรู้ก็เขียนลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านนำแน่ แต่ว่าในประเทศอังกฤษนี่ตั้งแต่อายุ 16 ปีขึ้นไปนี่ อัตราค่าจ้างแรงงานทั่วไปชั่วโมงละนี่สิต่างกันนะคะ ปีนี้ น้อง ลูกสาวยายลิน อายุเขา 21 ปี 21 ปี ทางบริษัทเขากะ ให้อัตราค่าจ้างเขาสูงขึ้นแน่ ตอนแรกเขาสิลาออก ไปหาหม่องใหม่พี่น้อง บัดนี้เผอิญว่าที่ทำงานของเพิ่นเป็น เกี่ยวกับอัน account เนาะค่ะเนาะ เกี่ยวกับเฮ็ดรายงานเกี่ยวกับคนเสียภาษี ต่างๆ นี่น้องพิมพ์เขาเป็นคนเก่งทางนี้พี่น้อง คันน้องพิมพ์ลาออก นายจ้างหรือบริษัทเพิ่นสิต้องหาคนมาแทนตรงนี้ให้ได้ ซึ่งมันก็ยากแน่จักหน่อย เพราะว่าลูกของยายลินก็เฮ็ดงานนำเพิ่นมาเป็นปีๆแล้ว ก็มีนางผู้เดียวที่เฮ็ดในจุดนี้ได้ เพิ่นก็เลยบ่อยากเสียน้องพิมพ์ ก็ต้องเฮ็ดตามเหตุและผลนั้นๆให้ลูกจ้างเนาะค่ะเนาะ น้องก็เลยได้อยู่ต่อกับบริษัทนี้ ส่วนคอมเมนต์อื่นๆที่ถามมาว่า ยายรินหาบ้านเช่าได้หรือยัง ตอนนี้ยายรินก็เบิ่งในเว็บไซต์ตลอดค่ะ ก็พอมีแนวโน้มที่เป็นไปได้อยู่ แต่ว่า ยายรินยังไปไสบ่ได้ ต้องรอให้ลูกของเจ้าของ ให้น้องพิมพ์ เขาก้าวซะก่อน เพราะว่า ช่วงนี้ลูกของยายรินเพิ่นสิไปเที่ยวเมืองไทย กับแฟนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หลังกลับมาจากเมืองไทย เพิ่นก็แพลนว่าเพิ่นสิย้ายออกไปใช้ชีวิตอยู่นำกัน อันนี้ยายรินก็เว้าให้ฟังตรงๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นมื้อที่ลูกตัดสินใจที่สิย้ายออกไปใช้ชีวิตเพียงลำพัง ไปสร้างชีวิตของเขาแล้ว ยายรินก็สิได้เริ่มต้น ที่สิจัดการเรื่องบ้านหลังนี้ค่ะ ก็พอมีลู่ทางที่สิไปเช่าหม่องถูกๆอยู่ดอกพี่น้องจ๋า ยายรินก็สอดส่องไว้อยู่ค่ะ ตอนนี้ก็คืบคลานไปไสบ่ได้ เฮ็ดอิหยังหลายบ่ได้ ต้องเบิ่งลูกสาวซะก่อน ถ้าชีวิตของเขามั่นคง เพียงพอที่สิโบยบินออกจากอกแม่ไปใช้ชีวิตส่วนตัวของเขา ยายรินก็สิยินดีให้ลูกไป ให้ลูกไปใช้ชีวิต ให้เขาไปสู่ชีวิต ให้เขาไปเรียนรู้ชีวิตของเขา ส่วนผู้เป็นแม่นี่ก็สิเริ่มกิฟอัพบ้านหลังนี้แล้ว ก็คือสิบ่เช่าต่อ เพราะว่าไปบ่ไหว ถ้าบ่มีลูกซอยยายรินก็ไปบ่ไหว ยายรินก็สิไปหาเช่า ห้องถูกๆ รวมน้ำรวมไฟรวมทุกอย่างแล้ว ก็อยู่ราวๆ 400-500 ปอนด์ต่อเดือนพี่น้อง ก็พอมีอยู่ พอมีอยู่ดอกค่ะ คิดว่าส่ำมันฮอดมื้อ ที่ลูก โบยบินออกจากอกไปแล้ว ยายรินก็พอมีความหวังอยู่ แต่ว่า ทุกอย่างที่มันแพลนไว้ มันสิเป็นจั่งใดยายรินก็บ่รู้ เพราะมันเป็นเรื่องในอนาคตเนาะค่ะเนาะ แต่ที่แน่ๆ บ่ว่าสิเป็นจั่งใด ยายรินก็ต้องกัดฟันสู้คือเก่านั่นแหละพี่น้องจ๋า สิมีลูกอยู่นำหรือบ่มีลูกอยู่นำ ยายรินก็ต้องกัดฟันสู้คือเก่า ค่ะ ยายรินสิบ่ให้เจ้าของเป็นภาระผู้ใดทั้งสิ้น บ่ว่า สิเป็นเรื่องเงินทองก็ดี อีหยังก็ดีพี่น้อง ยายลินตัดสินใจที่สิใช้ชีวิตเพียงลำพังแบบนี้ เว้นเสียแต่ว่าในอนาคตคันยายลินพบพ้อผู้ชายที่ใจดีอยากเลี้ยงดูแล อยากมีกันและกัน เบิ่งแยงกันไปฮอดเมื่อเฒ่าเมื่อแก่ ถ้าเขายินดีที่สิแชร์ความสุข ความทุกข์ซึ่งกันและกันเนี่ยยายลินก็บ่แปลกใจบ่ไม่นะคะ ที่สิใช้ชีวิตร่วมเขา แต่ถ้าสิให้ยายลินเจตนาหาไผสักคนหนึ่งให้มารับผิดชอบชีวิตของยายลินน่ะยายลินบ่หาดอกค่ะ เจอก็เจอบ่เจอก็แล้ว แต่ว่าเดทนี่ยายลินเดทอยู่ค่ะ <laughs> เดทเว้านัวหัวม่วนออกไปกินข้าวออกไปรู้จัก ขอโทษค่ะ ออกไปรู้จักผู้จักคนออกไปแลกเปลี่ยนทัศนคติซึ่งกันและกัน ถ้าเฮาบ่ออกไปพบเจอคนเลยเนี่ยเฮาบ่มีโอกาสที่สิได้แชร์ความรู้สึกหรือว่ารับฟังทัศนคติจากผู้อื่นเด้พี่น้องยายลินก็สิอยู่เป็นกบในกะลายายลินบ่อยากเป็นกบในกะลาค่ะ ดังนั้นการออกเดทการออกพบพ้อผู้นั้นผู้นี้มันก็เป็นการเรียนรู้หลายๆอย่างอีกหลายๆมุมเนาะค่ะเนาะสำหรับชีวิตโสดจังยายลินนี่ยายลินก็ได้แง่คิดต่างๆ เรื่องเล่าต่างๆ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังในหลายๆแง่มุมทั้งในหลายๆด้านในการใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะเนาะถ้าคลิปนี้ยายลินก็มีมาฝากมาตอนบ่หลายพี่น้องจ๋าตอบคอมเมนต์ให้แล้วนะคะ ตอบเมนต์ให้แล้วว่า ลูกสาวยายลินอายุ20แล้วก็เขาค่อนข้างสิมีโลกส่วนตัวของเขายายลินก็นำชีวิตของยายลินเองกับลูกออกมาเว้าสู่ฟังนิดๆหน่อยๆไปก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายลินสิมาอัปเดตให้ฟังว่าห้องเช่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนแตกต่างกันแบบใดในชีวิตในอังกฤษสำหรับชีวิตสันโดษชีวิตเดี่ยวนี่กับเงินเดือนที่เฮามีอยู่นี่เฮาสิอยู่ได้บ่เป็นจั่งใด landlord ผู้หญิงหรือผู้ชายที่สิเฮายินดีที่สิไปใช้บ้านร่วมกับเพิ่นสิเป็นจั่งใดโดยยายลินสิมาเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะจะมาแยกแยะให้เป็นอันๆให้ฟังไปถึงชีวิตการสู้ชีวิตในต่างแดนอีกด้านหนึ่งจังใดคลิปนี้ยายลินก็ขอส่งกำลังแรงใจให้สายฝอทุกๆท่านเมียฝรั่งทุกๆท่านที่สู้ชีวิตอยู่ต่างแดนหรือพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าอาวอาที่อยู่เมืองไทยก็ดี ก็ขอให้มีความสุขในทุกๆด้านนะคะ หรือว่าถ้ามีความทุกข์อยู่เฮาก็เอามาแบ่งมาปันกันลงในคอมเมนต์เว้าสู่กันฟัง อย่าเก็บไว้ผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อบางครั้งการที่เราเก็บทุกข์ไว้คนเดียวมากเกินไปมันสิเฮ็ดให้เจ้าเป็นโรคซึมเศร้าบางเทื่อ ความคิดเห็นของพี่ๆเพื่อนๆก็แนะนำสิ่งดีๆ ให้เฮาได้เห็นทางสว่างแก้ปัญหาชีวิตไปในแต่ละด้านแต่ละอันได้นะคะ ดังนั้นแล้วการลงคอมเมนต์ต่างๆ ความคิดเห็นต่างๆ เป็นการแชร์ความรู้สึกดีๆ ทั้งสุขแล้วก็ทุกข์ แล้วก็มาแก้ปัญหามาเป็นกำลังใจให้กันยาวๆไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายรินลาไปแล้วพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ